สำหรับผู้ที่ยังอยากจะทดลองใช้นะครับ เสียงเปรมวดีบนมือถือ Android นะครับผมก็ต้องไปโหลด Microsoft Edge มาก่อนนะครับ ท่านใดที่ใช้เป็นแล้วก็ข้ามสื่อนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้พื้นฐานนะครับ ไปกับผมนายหมอคอมจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันนะครับ เริ่มต้นอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไปที่ Play Store อย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยนะครับ
ค้น
หมอคอมรีวิว
หน้า Play Store
อ่า Play Store หาให้เจอหรือใช้ โอเค Google นะครับ เปิด Play Store ก็ได้ แต่ผมก็เจอ Play Store แล้วผม หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป ผมใช้ TalkBack สิบสองจุดหนึ่ง อยู่นะครับ
Play Store Play Store เลือกแล้วสำหรับคุณส่วนหัว
ร่วมกับเสียง Vocalizer กัญญานะครับ เข้ามาใน Play Store แล้วปัดซ้ายไปที่ช่องค้นหาครับ
สามแต่ฟีเจอร์เพื่อเริ่มใช้เมนูการช่วยเหลือ
อ่า ซ้ายนะ ครับ
Play Store ลงค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
อ่ะใครที่พอดีผมใช้การบันทึกหน้าจออยู่ด้วย ก็เลยใช้ไมค์ซ้อนไม่ได้นะครับ ก็อยู่ที่ค้นหาด้วยเสียง หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งไป แล้วก็พูดคำว่า Microsoft Edge อ่า Microsoft Edge หรือประมาณนี้แหละครับ Microsoft Edge ก็เจอแต่ว่าผมเองขออนุญาตพิมพ์นะครับอ่าผมก็ปัดซ้ายมาอีก
ค้นหาแอปและเกม
อ่าค้นหาแอปและเกม หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ค้นหาแอปและเกมช่องแก้ไข Showing English As คลิก
อ่า แล้วก็
ค้นหา Microsoft Edge อยู่ในรายการ
อ่าเนี่ยครับผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้ว Microsoft Edge นะครับ Microsoft ก็ M I C R O S O F T นะครับอ่า Microsoft ขออนุญาตไม่ได้สะกดนะครับ ส่วน Edge นะครับ เว้นวรรค Edge Edge นี่คือ E Echo D Delta G Golf E Echo นะครับผมอ่า Microsoft Edge เจอแล้วผม หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปปุ๊บ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วนำทางขึ้นปุ่มไม่อยู่ในรายการ
เขาก็จะเจอแอปนี้
Microsoft Edge
Microsoft Edge โดย
ค้นหา Google Play ค้นหาด้วยเสียงปุ่ม
อ่า
รายการประสิทธิภาพระดับโลกมีความเป็นส่วน Microsoft Edge Microsoft Corporation
ของ Microsoft Corporation นะครับ คุณปัดขวามาได้เรื่อยเนี่ยนะครับ แล้วก็ปัดขวาไปที่ติดตั้งนะครับ ตัวนี้เลย Microsoft Edge เขาจะเจอตัวเนี้ยตัวแรกเลย
เปิดปุ่ม
อ่าของผมเป็นคำว่าเปิดของคุณนะเป็นคำว่าติดตั้งก็ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งติดตั้งเลยนะครับ จนกว่าจะขึ้นจากยกเลิกเปิดปิดอยู่เป็นเปิดเฉยๆแบบเนี้ย
Microsoft เปิดปุ่ม
Microsoft
Microsoft Edge Microsoft Corporation
แต่ถ้าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยไอคอนจะไปอยู่บนหน้าจอหน้าจอหลักหรือหน้าจอรวมแอป Android ชื่อว่า Edge เฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเบราว์เซอร์ที่ท่านใช้งานบนมือถือ Android ไม่ว่าจะเป็น Samsung Internet Google Chrome Firefox อ่า Microsoft Edge ก็จะเป็นอีกอีกเบราว์เซอร์ตัวหนึ่งที่ไว้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ ที่เราสามารถใช้เสียงเปรมวดีได้นั่นเองนะครับ
เปิดปุ่ม
อ่าผมก็เปิดนะครับ เข้าไป หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งที่เปิด
เปิดใช้การกรอกข้อมูลอัตโนมัติของ Microsoft Edge เปิดใช้การกรอกข้อมูลอัตโนมัติของ Microsoft Edge
อ่าเข้ามาแล้ว อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เข้ามาแล้วเขาอาจจะมีการขอเข้าเชื่อมบัญชี คุณจะเชื่อมหรือไม่เชื่อมก็ได้นะครับ ก็คือเราข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนก็ได้ ตรงนี้ แล้วก็ผมจะอันนี้เรื่องการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้มาลงลึก
โหลดหน้าแล้ว
อ่าว่า
เข้าถึงรหัสผ่านที่คุณบันทึกในเปิดใช้การกรอกข้อมูลอัตโนมัติของไม่
อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่าไม่
เข้าถึงหนึ่งไปที่สองเลือก Microsoft เปิดการตั้งค่าปุ่มเปิดไม่ขอบคุณปุ่ม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ อ่าไม่ครับยังยังไม่ทำนะครับยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตอนนี้ก็เหมือนกับเพื่อนๆเข้ามาใหม่เพราะเมื่อกี้ผมก็ไปอัปเดตมาเหมือนกัน
เด ปุ่ม แม่น้ำหนึ่งโพฟาดอีตัดออกไปจากชีวิตได้อะไรเพิ่มเยอะแต่ปุ่ม
อ้าวแม่น้ำหนึ่ง อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ข่าวดูดวงจุลภาคปุ่ม
อ้าวมีข่าวดูดวงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปลี่ยนข่าวดูนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ในหน้าเว็บสนุก ดอท คอม นะครับด้านบนก็จะมีช่องให้ใส่เป็นที่อยู่เว็บไซต์เหมือนกับคุณใช้เบราว์เซอร์ทั่วไปแต่ว่าจะมาแนะนำว่าเอ๊ะเวลาที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บต่างๆเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น
ระดับเสียงการช่วยเลื่อน
อ่า
การลดเสียงซ้อนหน้าจอเครื่องหมายวรรคความเร็วในการค่าเริ่มต้นลิง
อ่าเป็น
ตัวควบคุมส่วนหัว
ส่วนหัวเดี๋ยวลองเปลี่ยนข่าวดูนะครับผมขอเปลี่ยน การนำทางเป็นส่วนหัวและหนึ่งนิ้วปัดลง
แม่น้ำหนึ่งโพฟาดอีไม่มีส่วนหัวถัดไป
แม่น้ำหนึ่ง อ้าวอ๋อไม่มีเหรออ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนกลับไปหน้าสนุกก่อนหน้าก่อน
ย้อนกลับปุ่ม
ปุ่มย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้าคือซ้ายมือล่างสุดนะครับผมอ่ะแล้วหนึ่งหนึ่งนิ้วตัดสองครั้งอ่า
ย้อนกลับย้อนกลับย้อนกลับปุ่ม
อ่ะดูสิหน้านี้จะเป็นหน้าสนุก ดอท คอม นะครับก็ชื่อเว็บไซต์
สนุก ดอท คอมรวมข่าวดูดวง
นี่ครับ
เจ็ด เอช ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอมช่องแก้ไขรีเฟรช
อ่ะ เนี่ยครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท สนุก ดอท คอม ช่องแก้ไขค้นหาหรือป้อนที่อยู่เว็บ
อยู่อยู่ อยู่ช่องข้างบนเลยนะครับก็คือช่อง
สนุกดอท คอมรวมข่าวดูดวงหวยผลบอลเพลงจุกเกมจุลภาคมุมมองเว็บ
ค้นหาเว็บไซต์เนี่ยแหละครับอ่ะคราวนี้ผมเปลี่ยนเป็นหาข่าวนะครับคราวนี้คุณก็ไปที่เว็บไหนก็ตามจะเป็นเว็บไหนก็ตามก็เคาะไปตรงนี้จะเป็น google ดอท คอม สนุก ดอท คอม กระปุก ดอท คอม พันทิป ดอท คอม อ่าเว็บไซต์ไทยและต่างประเทศนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากลองใช้เสียงเปรมวดีก็มาเว็บไซต์ไทยผมก็ หาข่าวที่ผมจะอ่านก่อนดีกว่าครับหนึ่งนิ้วปัดลง
ข่าวดูดวงเพลงจุกหวยผลบอลดูดราม่าคนอวผีโปรโมเชิญวิญญาณแตงโมมีแอนนาฮิปโปเป็นแขกรับเชิญจุลภาคส่วนหัวสามลิง
ข่าวดูดวง อ่า ดราม่า คนอวดผีนะครับดราม่าคนอวดผีไม่เอาดีกว่าหนึ่งนิ้วปัดลงต่อ
โซเชียลวิจารณ์สาวอัดคลิปแกล้งพนักงานหักครึ่งตะเกียบจนสั้นแล้วขอใหม่จุลภาคส่วนหัวสามลิง
โอ้ เออลองอ่านข่าวนี้ดูนะอ่าดราม่ากันเลยแม่ ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ดราม่าตัวนี้ข่าวนี้เปิ๊บเปิ๊บเปิดข่าวนี้
โหลดหน้าแล้วสนุก ดอท คอม รวมข่าวดูดวงหวยผลบอลเพลงจุกเกม
โหลดหน้านี้ผมสมมุติว่าผมจะอ่านในข่าวนี้แล้วกันครับ
อ่าขอตัดมาตรง
ตรงนี้ดีกว่านะครับพอดีเมื่อกี้ผมบันทึกเสร็จแล้วตัวเสียงของเอ่อเปรมวดีไม่ดังนะครับก็เลยขอตัดกลับมาเริ่มบันทึกใหม่เพราะว่าน่าจะมีการไปลดเสียงไว้อ่ะกลับมาผมเลือกกลับมาที่ข่าวนี้แทนแล้วกันนะครับโอเค อ่ะผมเลือกข่าวนี้อ่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยูแถบเครื่องมือด้านล่างส่วนหัว
เอาเดี๋ยวนะครับ
มุมมองที่ครอบคลุมปุ่ม
อ่าเดี๋ยวนะ
แถบเครื่องมือด้านล่าง
ปึ๊บ
ไม่มีส่วนหัวก่อนแถบเครื่องมือด้านล่างร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านหัวแคนแทนเมียบุกแทงตายคาที่จุลภาคกราฟิก
ตอนนี้ อ่าร้านสุกี้ดัง โอ้โห อันนี้ข่าวสังคมเลยเนาะอ่ะ
เอส ไอ ซานุ
อ่า
ร้านสุร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านสองศูนย์สองสอง ศูนย์สาม สองสองที่แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสามวินาทีบวกเจ็ดวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ปกติ เราก็ต้องปัดขวา
Listen กดฟังจุลภาคปุ่ม
ไปอ่านข่าวเรื่อยๆ
แชร์ อาร์ตวรที่เสมอร้านสุกี้ดังระทึกเวลาสี่นาฬิกาตำรวจสนโชคชัยพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวช
อ่ะเราก็ต้องปัดขวาเพื่ออ่านเอง อ่าแต่เสริมอันวันนี้เสริมก่อนจะถึงเปรมวดีนะครับ ในหน้าเว็บของสนุก ดอท คอม เนี่ย อย่างที่เคยแนะนำไปบนคอมพิวเตอร์ว่าหน้าเว็บสนุก ดอท คอม จะมีปุ่ม listen ซึ่งมีมานานแล้วแหละ ปัดซ้ายมาที่ปุ่ม
ร้านสุกี้อาร์ตเวิร์แชร์ลิเซนกดฟังจุลภาคปุ่ม
อ่าอยู่ต่อจากหัวข้อข่าวนั้นๆนะครับ อยู่ที่ปุ่ม listen กดฟังเนี่ย เขาจะใช้เสียง Google บันทึกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปรับเพิ่มความเร็วไม่ได้อ่าเป็นเสียงใดก็เสียงนั้นที่เขาทำมาให้สำเร็จจากเว็บสนุกเว็บอื่นยังไม่เจอนะครับ ผมลองหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งฟังดู
ร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านผัวแค้นแทนเมียบุกแทงตายคาที่ ร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านหลังทะเลาะปมทิ้งขยะผัวโมโหมีถูกทำร้าย แทงคู่กรณีตายคาที่ เวลา สี่นาฬิกา ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยพร้อมเจ้าหน้าที่
ห้าเปอร์เซ็นต์มุมมองเว็บร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถ
อ่า ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง เขาก็จะหยุด เพราะเขาจะอยู่ที่ปุ่ม
สิบเปอร์เซ็นต์สิบยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
listen นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเสียง Google เราเราสามารถใช้งานได้ แต่ว่าถ้าเป็นเว็บอื่นๆ ก็จะไม่มีเสียงแบบนี้ แต่ถ้าคุณใช้ Microsoft Edge คุณสามารถใช้เสียงเปรมวดีได้ทุกหน้าเว็บนะครับ โดยเราจะใช้แถบเครื่องมือด้านล่างเนี่ยแหละครับ อ่า แถบเครื่องมือด้านล่าง อ่า เราแตะที่ซ้ายมือล่างสุดเหนือปุ่มย้อนกลับนะครับ หรือปุ่มล่าสุด
สามทามไอดีเท่ากับสนุกจุลภาค
อ่า เดี๋ยวนะครับ หาก่อน
สี่ทามไอดีเท่ากับสนุกจุลภาคลิง
อ้าวเดี๋ยวนะครับ
เอร้านสุกี้แถบเครื่องมือด้านล่างไปข้างหน้าปุ่มติดอยู่
ปึ๊บ อ่า เมื่อกี้พอดีมันเข้าไปที่อื่นนะครับ ขออภัย
ย้อนกลับปุ่ม
อ่า ย้อนกลับปึ๊บ ซ้ายมือด้านล่างแล้วปัดขวามา
ไปข้างหน้าปุ่มติด
ไปข้างหน้าก็คือเป็นปุ่ม backward กับ forward เหมือนเรากด alternate ลูกศรซ้าย ลูกศรขวาบนเวลาเราใช้ Microsoft Edge Google Chrome Internet Explorer บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือย้อนกลับหน้าเว็บที่ผ่านมา แล้วก็ไปหน้าเว็บที่เคยไปมาแล้ว ไปข้างหน้านั่นเอง ปัดขวามาอีกทีก็จะเจอ
เมนูเบราว์เซอร์ปุ่ม
นี่แหละครับ ศูนย์รวมเครื่องมือของ Microsoft Edge บนระบบปฏิบัติการ Android ตรงนี้เลยครับ เหมือนเรากด Alternate F อ่าบนบนเครื่องมือที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นะครับ อยู่ที่คำว่าเมนูเบราว์เซอร์แล้ว หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งนะครับ
รายรายการโปรดรายการหนึ่งจากห้ารายการ
จริงๆเขามีรายการเยอะเลยครับ มีเป็นสิบกว่ารายการ ตรงนี้ผมแนะนำให้พอเจอรายการโปรดแล้ว สอง นิ้วลูดขึ้น
การตั้งหน้าส่งไปยังอุปกรณ์รายการสามจากสิบแปดรายการ
ปึ๊บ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  อ่าเนี่ยแล้วลองแตะดู
แท็บอินไกลเวิร์ดหมายแท็บดาวน์โหลดเพจรายการเจ็ดจากสิบแปดรายการ
อ่า อ่าตอนนี้เจ็ดเองเจ็ดเองอ่าสองนิ้วลูดขึ้นไปอีก
แท็บใหม่รายการแปดจากสิบแปดรายการ
อ่า
เพิ่มในโทรศัพท์รายการสิบสองจากสิบแปดรายการ
อ่า รายการอ่านออกเสียงเนี่ยของเรารายการที่สิบสาม ผมก็ปัดขวาทีหนึ่ง
อ่านออกเสียงรายการสิบสามจากสิบแปดรายการ
นี่แหละครับ อ่านออกเสียง สิบสาม จาก สิบแปด ถ้าคุณต้องการใช้เสียงเปรมวดีอ่านหน้าข่าวนี้หน้าเว็บนั้น หน้าเว็บใดก็ตาม อยู่ใน Microsoft Edge มาอยู่ที่เมนูเบราว์เซอร์เคาะเข้าไปแล้วเลือกที่อ่านออกเสียงครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เมนูเบราว์เซอร์ปุ่มอ่านออกเสียง pop-up จะปรากฏที่ด้านบนของหน้า
อ่า ตอนนี้มาไหมครับ เมนู Pop Up ปรากฏบน
หนึ่งเปิดแท็บเมนูเบราว์เซอร์ปุ่ม
อ่า เมนูเบราว์เซอร์อ่านสิครับ
เปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม
คือเนี่ยบางครั้งก็อ่าน บางครั้งก็ไม่อ่านนะครับ เพื่อนๆก็ยอมรับเลยว่าถ้าใครไม่อ่านเนี่ยจะเกิดเจอคล้ายๆกรณีของผมอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกวิธีการกันก่อนแล้วกันครับอ่าเสียงเปรมวดีไม่ยอมมาเนอะคือบางคนก็ บางครั้งผมก็ต้องบอกว่าบางข่าวเนี่ยก็อ่านได้ดีดีเลยบางข่าวก็ไม่ยอมอ่านเนี่ยครับ
ร้านสุกี้เปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม
เนี่ยตรงนี้ครับเราสามารถหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
หน้าต่างป๊อปปะทางเลือกเสียง
อ่าแล้วจะมีทางเลือกเสียงครับปัดขวามา
ความเร็วในการอ่าน
เนี่ยความเร็วในการอ่าน
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบเลื่อน
เนี่ยความเร็วในการอ่านสามารถเพิ่มลดได้
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบเลื่อน
เนี่ยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือหนึ่งนิ้วปัดลง
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบเลื่อน
ก็ ยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็จะเร็วขึ้นอ่าถ้าปัดขวามา
เสียง
เสียงปัดขวามา
รายการแบบเลื่อนลง Microsoft Premwadee Align Natural ไทย
ซึ่ง
Thailand
ถ้าเราใช้เมนูภาษาไทยอยู่แล้วเขาจะใช้เลือก Microsoft Premwadee ให้อัตโนมัติเลยนะครับผมอ่าโอเคผมแบ็กออกมานะครับ
เอจะเปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม
อ่า เนี่ยแล้วเครื่องมือเล่นก็จะอยู่
เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
นี่ตรงกลางหน้าจอเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเปรมวดีไม่เล่นเพราะว่าเขาคือก่อนหน้านี้ผมเข้ามาทดลองแล้วแล้วผมไปหยุดการเล่นของเปรมวดีปุ่มเล่นเล่นปกติเข้ามาที่คุณกดอ่านออกเสียงเขาต้องอ่านออกเสียงอัตโนมัติแต่ว่าในบางครั้งเราอ่านเว็บนี้อยู่แล้วเราก็หยุดแล้วเราออกไปพอเข้ามาใหม่ไม่ใช่กดตรงนี้แล้วอ่านเลยคือแตะด้านบนๆของหน้าจอครับเครื่องมือมันจะอยู่บนๆก็จะมีปุ่มเล่น
อ่านออกเสียงไปที่รายการก่อนหน้าปุ่ม
อ่านออกเสียงไปที่รายการก่อนหน้า
เล่นการอ่านออกเสียงไปที่รายการถัดไปปุ่ม
เนี่ยอ่านออกเสียงไปที่รายการถัดไปเนี่ย
เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
อ่ะเราลองกดเล่นปุ๊บอ้าวเล่นไหมอย่างเงี้ยไม่
อ่านเล่นการอ่านออกเสียงปุ่มปิดอยู่
อ๋อมันปุ่มปิดอยู่คือเกิดปัญหาครับถ้าเกิดปัญหานี้ผมทำไงเดี๋ยวลองมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับกรณีกรณีที่คนยังใช้ไม่ได้เหมือนผมก็มาศึกษาแก้ปัญหาไปพร้อมกัน
Pixel Launcher หน้าแรก
โฮมออกมาเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้
แอบล่าสุดไลน์หนึ่งจากสองอยู่ในรายการสองรายการ
เข้าแอปล่าสุดครับ เข้าแอปล่าสุดอ่าหรือภาพรวมแตะที่ขวามือหรือซ้ายมือล่างของคุณนะครับ double tap เข้ามาแล้วก็หาที่ปุ่ม
เอสองจากสองรูปภาพที่เลือกได้ไลน์
ปิดทั้งหมด อ่าเดี๋ยวนะครับ
ล้างทั้งหมดปุ่ม
อ่าล้างทั้งหมดหรือปิดหมดอ่าใครใช้ Samsung อยู่ก็ลูบมาเหนือปุ่มหน้าแรกแล้วก็เลือกที่ปิดหมดเคาะไป
หน้าจอหลักหนึ่งจากสามหน้าแรกไม่อยู่ในรายการ
อ่าเดี๋ยวผมเข้าเข้า Edge ใหม่นะครับอ่า
รายชื่อแอปค้นหาในโทรศัพท์และอื่นๆช่องแก้ไข
ผมเข้ารายชื่อแอปแล้วผมก็ปัดขวา
ถ้ากำหนดปุ่ม
หาแอป Edge ใหม่
Read for the Blind ขาสอง Read ไฟล์เสียงของ World เอ
อ่านี่ครับเขาชื่อ Edge เฉยๆเลยนะครับไม่ใช่ Microsoft Edge นะครับเวลาโหลดเสร็จจะชื่อ Edge เฉยๆเคาะเข้าไปใหม่ปุ๊บอ่าเปิด Microsoft Edge
ร้านสุกี้ดังระทึกคนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านผัวแค้นแทนเมียบุกแทงตายคาที่จุลภาพมุมมองเว็บ
อ้าว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้เขามาข่าวนี้เหรอเนี่ย
ร้านสุกี้ดังระทึกโหลดหน้าแล้ว
อ่าร้านสุกี้อ่าข่าวเดิมเนาะ
เวลาสี่นาฬิกาจากการสอบพนักงานรันทราบว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นพนักงานหรือ
อ่าข่าวเดิมข่าวเดิมข่าวเดิมเราไปที่
อาร์ตวรที่เสมือนย้อนกลับปุ่มไปทางหน้าเมนูเบราว์เซอร์ปุ่ม
อ่า เมนูเบราว์เซอร์ใหม่ครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่เมนูเบราว์เซอร์
รายการรายการโปรดรายการหนึ่งจากห้ารายการ
แล้วก็ ปัดขึ้นหา
แท็บ ค้นหาในเพจรายการสิบจากสิบแปดรายการ
หาอ่านออกเสียง
การค้นหารูปรายการสิบเอ็ดจากสิบแปดรายการ
เมนูเบราว์เซอร์อยู่ข้างล่างนะครับเหนือเหนือปุ่มหน้าแรกแหละครับแล้วก็
เพิ่มในโทรศัพท์รายการสิบสองจากสิบแปดรายการ
สองนิ้วลูดขึ้น หรือปัดขวามาเรื่อยๆแต่ปัดขวาบางทีมันชอบหลุด
อ่านออกเสียงรายการสิบสามจากสิบแปดรายการ
อ่าสองนิ้วลูดขึ้นสักหน่อยนึงแล้วก็คราวนี้แตะตรงกลางหน้าจอปัดขวามาหาคำว่าอ่านออกเสียงแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
เมนูเบราว์เซอร์ปุ่ม
ร้านสุกี้ดังระทึก คนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านผัวแค้นแทนเมียบุกแทงตายคาที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า แปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที กดฟัง แชร์ ร้านสุกี้ดังระทึก คนโบกรถต่อยหน้าแม่บ้านหลังทะเลาะปมทิ้งขยะผัวโมโหเมียถูกทำร้ายแทงคู่กรณีตายคาที่ เวลา ศูนย์สี่ ศูนย์นาฬิกาตำรวจสน.โชคชัยพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าตรวจสอบเหตุชายถูกแทงเสียชีวิตภายในร้านสุกี้ชื่อดังย่านเลียบด่วนรามอิน
อ่านออกเสียงไปที่รายการก่อนหน้าปุ่ม คุณออฟไลน์อ่านออกเสียงหยุดการอ่านออกเสียงชั่ว เล่นการอ่านออกเสียง
อ่าคราวนี้ครับ เมนูจะอยู่ข้างบนบนผมแนะนำแตะแบบแถบขอบบนเลยนะ ใกล้ๆกับแถบสถานะแบตเตอรี่เลยตรงนั้นตรงกลางหน้าจอ แล้วคุณจะเจออ่านออกเสียง
อ่านออกเสียงไปที่รายการถัดไปปุ่ม
ถัดไปหรือ
เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
นะตัวนี้ถัดไปหมายถึง
อ่านออกเสียงไปที่รายการถัดไปปุ่ม
ไปที่พารากราฟถัดไปนะส่วน
เล่นการอ่านออกเสียงไปที่รายการก่อนหน้าปุ่ม
ไปที่อ่านออกเสียงไปที่รายการก่อนหน้าก็คือย่อหน้าหรือพารากราฟก่อนหน้านะครับ แต่คุณก็สามารถที่จะ
เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
อ่าเล่นการอ่านออกเสียงเดี๋ยวผมลองดูว่าถ้าผมไม่ได้อยู่ที่
อ่านออกเสียงไปที่รายการถัดไปปุ่ม
อ่าแล้วคุณใช้ฟีลูกเล่นของ TalkBack ก็คือเล่นแล้วหยุดสื่อชั่วคราว คุณใช้การตั้งค่าอะไรไว้ใช้แบบนั้นนะครับอ่าของผมใช้ สอง นิ้วเคาะสองครั้งเนาะของผมใช้ สอง นิ้วได้ลองดูสิครับปึ๊บปึ๊บเนี่ยได้ไหมไม่ได้เพื่อนๆของผมไม่ได้เออไม่ได้นะไม่ได้ ก็ต้องปัดซ้ายปัดขวาข้างบน
เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
อยู่ที่ปุ่มเล่นการอ่านออกเสียงแล้วก็ฟังต่อ
หยุดการอ่านออกเสียงชั่วคราว
รามอินทราในที่เกิดเหตุพบชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีถูกแทงด้วยอาวุธมีดบริเวณใต้รันหนึ่งแผลถูกฟันที่แขนและหน้าผากจนเป็นแผลยาวนอน
เล่นการอ่านออกเสียง
ใต้ราวนมป่ะเนี่ยครับเพื่อนๆครับอ่ะผมก็ต้องบอกว่าผมใช้เป็นประมาณไหนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปเพิ่มความเร็วกันนะผมก็จะแนะนำประมาณนั้นอ่ะเล่นกันอ่ะ
หยุดการอ่านออกเสียงชั่วคราว
นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณ
อ่า
อ่านออกเสียงคุณออฟไลน์อยู่โปรด
ทางเข้าร้านสุกี้แต่งกายใส่กางเกงยีนขายาวสีน้ำเสื้อยืดคอปกสีน้ำเงินที่คอแขวนนกหวีด
จุลภาคปุ่ม เอเปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม หน้าต่างออกปะความเร็วในการสามสิบสามเปอร์
จากการสอบพนักงานร้านทราบว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นพนักงานหรือลูกจ้างของร้านแต่มักจะมักจะมาหารายได้เล็กๆน้อยๆจากการโบกรถอยู่หน้าร้านเป็นประจำก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตมีอาการมึนเมาและได้ทะเลาะกับแม่บ้านของร้านสุกี้เกี่ยวกับเรื่องการ
สามสิบแปด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบเลื่อน เปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม หยุดการอ่านออกเสียงชั่วคราว เล่นการอ่านออกเสียง
แนะนำเพื่อนๆว่าถ้าจะเพิ่มลดความเร็วเนี่ยเราก็แตะไปที่ซ้ายมือด้านบนสุดใช่ไหมครับ
เปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงปุ่ม
จะมีปุ่มเปิดการตั้งค่าการอ่านออกเสียงซ้ายมือสุดของขอบหน้าจอนะครับใต้แถบสถานะนั่นนะครับพอเคาะเข้าไปปุ๊บอ่า
หน้าต่างป๊อปปะทางเลือกเสียง
แล้วคุณปัดขวามาที่
ความเร็วใน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุลภาคแถบความเร็วในการอ่าน
ความเร็ว ความเร็วในการอ่านปัดขวามาอีกที
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุลภาคแถบเลื่อน
อ่าบางคนบอกว่าทำไมปัดขึ้น
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จุลภาคแถบเลื่อน
ปัดลง
สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จุลภาคแถบเลื่อน
แล้วพอไม่เห็นความเร็วปรับเลยให้ปัดขึ้น
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จุลภาคแถบเลื่อน
แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งจะเป็นการยืนยันว่าเราจะใช้ความเร็วอันนั้นนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมลองทำแล้วได้เพื่อนๆทำได้ไม่ได้ยังไงลองบอกกันนะครับก็เป็นเทคนิคที่อ่ะเสร็จแล้วก็กดย้อนกลับมา
ทางเลือกเสียง
แล้วก็ปัดไปที่อ่ะแตะตรงกลางหน้าจอข้างบนบนอ่ะย้อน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 อ่า
เปิดการตั้ง เล่นการอ่านออกเสียงปุ่ม
คราวนี้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็หาปุ่มเล่นการอ่านออกเสียงเคาะไป
หยุดการอ่านออกเสียงชั่วคราว
นำขยะไปทิ้งก่อนจะถึงขั้นลงมือทำร้ายแม่บ้านด้วยการต่อยเข้าที่บริเวณใบหน้าจนบวมช้ำแม่บ้านจึงโทรศัพท์ไปเล่าให้นายวราพงศ์อายุ สี่สิบสี่ ปีที่เป็นสามีฟังนายวราพงศ์จึงพาพวกอีกหนึ่งคนตาม
เล่นการอ่านออกเสียง
อ่ะก็เป็นเทคนิคเบื้องต้นที่นำมาฝากกันนะครับ ก็ใครมีเทคนิคที่น่าสนใจนำมาบอกนำมาฝากกันได้ ผมเองอาจจะมีความรู้ประมาณนึง ผมรู้เท่าไหน ผมก็จะนำมาบอกเท่านั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ มันมีเอ่อเขาเรียกว่าฟีเจอร์ลูกเล่นค่อนข้างเยอะ ปัญหาในการใช้งานก็หลากหลาย ดังนั้นตรงไหนเองที่ผมเจอผมก็จะนำมาฝากกันตรงไหนที่ใครที่มีความรู้ใหม่ๆแก้ปัญหาได้ ก็บอกกันด้วยครับ เพราะว่าเราก็จะได้เติบโตและเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมเอง ก็ต้องพัฒนาไปพร้อมกับเพื่อนๆ เพราะว่าเทคโนโลยีไม่มีวันหยุดยั้ง ถ้าผมหยุด หรือไม่ใฝ่รู้เลย ก็ต้องบอกว่า ตามเพื่อนๆไม่ทันแน่นอน ก็แบ่งปันกันได้นะครับ ใครมีข้อมูลความรู้ก็โทรเข้าบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่เพื่อที่จะแบ่งปันกันได้ว่าเอ๊ะมันมีของใหม่ๆลูกเล่นใหม่ๆหรือวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆเพราะผมเองจะได้รู้ไปกับท่านเวลาเพื่อนคนอื่นเกิดปัญหาผมก็จะได้แบ่งปันวิธีการได้เพราะหลายๆครั้งผมเองก็ต้องยอมรับว่าผมก็ยังตื้อแก้ปัญหาหลายๆปัญหาไม่ได้เหมือนกันดังนั้นเรามาร่วมกันเผยแพร่ข้อมูลความรู้ไปนะครับกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับลองไปใช้งานกันดูนะครับเสียงเปรมวดีบน Microsoft Edge ระบบปฏิบัติการ Android กันครับสวัสดีครับผม